สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ 846 กรุง
กรุงเก่าของเราแต่ก่อนค่ะ
ของเรา ก็จะพูดถึงห้องนี้ 846 ก็สำหรับเราก็ดูเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวนะครับ
แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคือความโสมกค่ะรกมากของอะไรเนี่ยยัดได้ยัดไปนะคะ เหมือนถุงฟรีเลยนะคะ
ก็เท่านี้มันก็ ยังไม่สาแก่ใจ ถ้าถามว่าแต่ก่อนเป็นยังไง ยังจำได้นี่ใช่ไหม
ทุกคนคงจะรู้นะคะว่าคืออะไร
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาบฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิตคือความริษยา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ในห้อง 846 ค่ะแต่พูดกันค่ะน้องแนนคะรู้สึกยังไงคะที่ได้มาอยู่ห้อง 846 อยู่
รู้สึกภูมิใจค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า846เป็นคนหน้าตาดี
นี่เป็นเรื่องจริงค่ะคุณน้องแนนพูดถูก
4 8 4 6
8 4 8 4 6
ถ่ายกันฮะ อะไรนะ
ฮะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ
8 4 6
ฮะ
ฮะอะไรนะ เรียน
แบบที่จบไปนั้นนั่นมันอะไรกันก็แบบว่ามันดูน่าอายจังเลย
โอ้ยคิดไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าอายนิดหน่อยนะคะ พฤติกรรมพวกนั้นนี่พวกเรา
นิดหน่อยเท่านั้นเอง
<laughs> เคยทำไปได้ยังไงนะคะโอ้แต่จริงๆแล้วพวกเราก็ยังดูหน้าอ่อนแววไวนะคะสตีนกาก็ยังไม่มียังไม่ค่อยแก่กันเท่าไหร่เลย
ความเก่าแก่ของที่นี่มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นอีก
งั้นไปตามชมที่รุ่น 71 กันได้เลยค่ะ
ชื่อเคนพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ ตีกลอง แต่จบในความคิดของพี่มันจะ ไปติดอยู่หน้ารถ ยาก เบามาพี่ได้ซ้อมกลองต่อ
846สนุก
สนุก พี่การสนใจหน่อย
อะไรอ่ะ
พี่การครับ846คืออะไรครับพี่การ
งานโทรมามึง
อย่าทำเป็นรู้สิเอา846คืออะไรก็พอ
คืออะไรวะ
846คือฮันคัทเอาเมื่อกี้พี่เคนบอกว่า846คือกอง
ตายห่าว่า
846คืออะไร
846ก็คือเพื่อน
846คือเพื่อนๆครับ846สวัสดีครับพี่ครับ846คืออะไรเหรอครับ
846
846
คือแหล่งรวมเพื่อน
แหล่งรวมเพื่อนๆครับ
ที่86คือ เหมือนกับว่า คือว่าเป็นแหล่งรวมความสามัคคี
ความสามัคคีพี่ชื่ออะไรกันครับ
พี่ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์ครับ
ส่วนพี่ชื่อคีฟครับ
พี่คีฟครับ ครูปะเนี่ยครูปะเนี่ย พี่เพชร พี่น้ำตัวหน่อยพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรครับ846
846
846คือบ้านของพวกเรานะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ชื่อ ครับ
เบนจา
พี่เบนจาครับชื่ออาหลงครับพี่อาหลงครับ พี่ครับสำหรับพี่846คืออะไร เบนจา
846ก็คือที่ที่ทำให้เราเล่นไพ่เป็นนะคะ
เล่นไพ่เป็นนะสำหรับพี่ล่ะ846คือ
มองกล้องดิ
เลย
846คือวงไพ่ที่เล่นวันกีฬาสีและสวัสดิการรัตนพรครับ
โอเค
ก๊อปปี้อ่ะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้องลิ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 งขอบคุณพี่มากค่ะ เราก็มาอยู่กับพี่คนนี้พี่ชื่อ สวัสดีครับพี่ชื่อชูป้าเดชชูป้า พี่บิลลี่นะคะพี่บิลลี่ครับพี่บิลลี่ครับ846 846คืออะไรสำหรับพี่ เขากล้องเขากล้องเขากล้อง846ก็คือ ไม่เอาวงไพ่แล้วนะ846แฟนของมาวงกลมทำอีกเป็นวงกลมครับ เพราะอะไรนะ
ไม่มีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด
ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดครับเป็นวงกลม ครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ชื่อพี่ชื่อ
พี่ชื่อเชอรี่
พี่ชื่อเชอรี่พี่ครับสอนพี่เชอรี่846คือ
846ก็คือ ห้องเรียนห้องหนึ่งอ่ะที่มีแบบเพื่อนที่แบบเขาเรียกว่าไงที่มีโอ๊ย
มิตรแท้
ก็ต้องมีแบบมิตรแท้อะไรอย่างนี้ไงแบบมีเพื่อนที่ดีที่แบบมาจากทั่วประเทศอะไรอย่างนี้ให้เรารู้จัก เขาเรียกว่ามิตรแท้ที่ดีโอ๊ย
พี่แนะนำตัวก่อนนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนน
พี่แนนนะพี่แนนครับสำหรับพี่846คืออะไร
นับตั้งหรือว่า
ไม่ได้คิดไปก่อนนะทำไมได้
เลยตอบมาจากตรงนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
เฮ้ยพูดไม่ตัดใจดิ
846ก็คือ
มิตรภาพ
มิตรภาพครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับพี่แนะนำตัวพี่ชื่อ
ใหม่
พี่ใหม่ครับพี่ใหม่ครับ846คืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะคือห้องเรียน
คือห้องเรียนครับโอเคขอบคุณครับ พี่ชื่อ
ตำวิดิทัศน์ครับ
พี่ชื่ออาทิตย์ครับ
อาทิตย์ครับอาทิตย์ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อคีบอมครับ
คีบอมแล้วชื่อจริงชื่อ
ชื่อในวงการชื่ออาร์ตี้ครับ
โอเคครับพี่คีบอมอาร์ตี้อาทิตย์ สำหรับพี่846คืออะไรเหรอครับ
846คือความลงตัว เอาเหมือนเดิมป่ะ ความรักคืออะไร
อย่าบอกเขาสิว่าลงตัว
ความรักคือความรักแบบเกาหลีสลังเฮโยเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ พี่เอิญและพี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับแนะนำตัวกันนิดนึงครับพี่ชื่อ
ชื่อเอิญค่ะ
พี่ชื่อ
กัดครับ
โอเคครับพี่เอิญพี่การ์ด
เฮ้ยไม่ทันตั้งตัวเลยอะ
สำหรับพี่846คืออะไรเหรอครับ
แต่จริงบอก แต่ชอบคือความรู้สึกดีๆ
ความรู้สึกดีแล้วของพี่การ์ดล่ะครับ
เราจะมือรู้สึกทุกอย่าง
คือทุกสิ่งทุกอย่างครับขอบคุณมากครับ
ฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน
ดูนี่สิ ข้อสัญญา ตัวบวกวิทย์ คิสจูบดูดโอบตบจูบว้าวข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งอะไรอะไรอะไร
แลกลิ้นระหว่างกัน
สอง300 300อะไร
300ขาดเอ้ยบาท
มาจำ 200ตอนนี้เดี๋ยวนี้
200 บาท เดี๋ยวนี้
ณเวลา
15 นาฬิกา
ที่ห้อง
846
ไม่ทำตามสัญญาจ่ายคืน
5 เท่า
ลงชื่อธนวิทย์และเรืองยศ
Can you feel it coming down? Comes down harder, harder. Comes down faster, faster. You're burning hot. You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino.